เทคนิคการสอบได้ในรอบแรกรอบเดียว ได้เลยสวยๆนะคะ อยากเป็นอะไรอยากสอบตำแหน่งไหน ได้เลยในรอบแรก วันนี้เราก็จะมาบอกเทคนิคที่ใช้แล้วได้ผลคือเป็นเทคนิคที่ Kru Preeya ใช้เอง และไม่ใช่แค่เราใช้เองในแค่รอบเดียวนะ เราใช้ทุกรอบที่มีการสอบ และล่าสุดเราก็เพิ่งใช้เมื่อประมาณปีที่แล้วเองก็ยังใช้ได้ผลนะทุกเทคนิคคือมันจะมีวิวัฒนาการนะทุกคนเข้าใจไหมว่าเวลาที่เราแบบทำอะไรดีอยู่แล้วอ่ะได้ในรอบแรกอยู่แล้วอ่ะแต่เรามีการ เขาเรียกว่าอะไรตกผลึกมากกว่าเดิม อะไรที่แบบมันเป็นหลักอยู่แล้ว เราก็ทำอยู่ แต่ว่าในเรื่องของกระบวนการหรือว่าขั้นตอนอ่ะมันย่อลงมันสั้นลง เพราะว่าเราถนัดแล้วเราเก่งแล้วในเวนั้น ดังนั้นเนี่ยมันจะกระชับ ที่สุดแล้วก็ อีกอย่างนะคะมันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเก่งแล้ว Kru Preeya เนี่ยนอกเหนือจากใช้เทคนิคนี้ด้วยการสอบ ของตัวเองในทุกครั้งแล้วนะคะ จากการที่เราได้แชร์แบบแลกเปลี่ยนกันระหว่างแบบคนที่เขาสอบได้ในรอบแรกนะคะ จะเป็นแบบเทคนิค เดียวกัน เดียวกันเลยนะคะ และทุกคนรู้ไหมว่าคนที่เขาสอบได้ในรอบแรกอะไออย่างเช่นสอบผู้อำนวยการที่ผ่านมาเขาเป็น FC เราหลายคนเลยนะจริงเออดีกี่เดือนที่ผ่านมา
ต้นเดือนนี่เองเขาเพิ่งอันนี้วันที่3 ป้าที่เขา
ใช่ ใช่
ที่แม่ไปผูกข้อไม้ข้อมือเขาบอกว่าตาม
ใช่
Kru Preeya
ใช่ไหม
อืม
เออเห็นไหมคือคนที่ได้เป็นผออ่ะที่เป็นรุ่นเราตอนที่เป็นรองรุ่นเดียวกันอ่ะเป็น FC เราหลายคนเลย
เขา เอออันนี้เล่าให้คนฟังหน่อยดิ
ใช่ อันเนี้ยเป็น FC เราหลายคนแล้วทุกวันนี้ก็ยังกดไลค์และทุกครั้งที่เขาเจอหน้าเราอ่ะเขาก็ยังแบบเอ้ยเป็น FC นะ
น่าจะทำคลิปเนาะน่าจะทำคลิปแบบมาเจออุ้ยสอบติดอะดีใจอะไรเงี้ยน่าจะทำคลิปเวลาเจออะ
อะไรอย่างเงี้ย อืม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 
ขอบคุณอะไรเงี้ยเราจะได้แบบเห็นนะ
อืม
คนจะได้รู้
ก็ไม่รู้นะคือเขาบอกว่าเขาชอบฟังเขาชอบเข้ามาฟัง แล้วก็ฟังตลอดลองอยู่กับใครคะทานข้าวหรือยังอยู่กับ อาจารย์ Lady May นะคะ วันนี้มา train กับ Lady May
เสร็จสิทธิ์เลดี้เมย์
สวยเก๋ๆนะคะ คนสวย Lady May คนสวยต้อง pan กล้องไปไหม
มาสตูดิโอ
ทักทายหน่อย มีคนถามว่าไลฟ์กับใครนะ
เลดี้เมย์ตัวจริงใครรู้จักเลดี้เมย์บ้าง
นี่นะคะ Lady May ตัวจริง จริงนะ คนที่แบบว่ามาคอมเมนต์บ่อยๆนะ
เชื่อ
ในช่องนี้แล้วก็คนที่แบบติดตามเป็นประจำบางคนก็ไม่มีว่าคอมเมนต์เลยนะแบบว่าเราจะรู้ก็ต่อเมื่อเราเจอเขาแล้วเขาทักเรา ที่เขาแบบว่ารู้จักเราเป็นรุ่นเดียวกัน หรือว่าแบบเคยเรียนด้วยกัน หรือว่าเพื่อนสมัยเรียนประถมมัธยมอะไรแบบเนี้ยนะคะ เวลาเจอหน้าเนี่ยเขาจะทักเลยว่าเออเนี่ยติดตามอยู่นะชอบมากเลยชอบเข้ามาฟังไลฟ์อย่างเงี้ยนะคะ บางทีเขาก็จะมาตามชมย้อนหลัง นี่ขนาดแบบว่าคนที่แบบว่ารับราชการในเวเดียวกันนะคะ แล้วก็หลายหลายคนอย่างเป็นครูก็ใช่นะคะ แล้วก็เป็นรองผู้อำนวยการก็ใช่ แล้วก็เป็นผู้อำนวยการก็ใช่ และนอกเหนือจากนั้นนะคะ ก็จะเป็นคนในวงราชการซะส่วนใหญ่นะคะ มีท่านผอ.หลายๆคนก็ชอบแบบว่ามาให้กำลังใจเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ในเส้นทางอื่นก็เช่นเดียวกัน บางทีก็มีในอำเภอก็มี <laughs> ในอำเภอผู้ว่าก็มี
ต้อง
ใช่เคยมีมาคอมเมนต์
ถ้าจะดูแล้วสอบติดเนี่ยต้องทำเหรียญแล้วแหละ
<laughs> ต้องทำเหรียญอ่ะ
เหรียญครูปิยา
เมื่อกี้เลดี้เมย์บอกว่าอะไรดูไหม
ไอเดีย
อ่ะไอเดียเลดี้เมย์บอกอะไร
อันนี้ตัดคลิปไปทำเลยนะ
ได้ได้ได้อ่ะโอเค
แนะนำให้ทำเหรียญ Kru Preeya เพราะคนนี้สอบติดตั้งแต่รอบแรกแล้วมีคนแค่มาดูแค่มา
อืม
ชมตามไลฟ์อย่างเงี้ย
อืม
ก็สอบติดแล้วอะคนที่ติดตามเหมือนจะรู้แล้วคนมาที่
อืม
inbox มานี่ยังไม่ได้ลงคลาสนะ
อ่ะฮะ
ยังไม่ได้แบบ coaching นะ
ใช่
ต้องทำเหรียญ Kru Preeya แล้วสายมูต้องเข้า
ลูก สายมูต้องเข้าเหมือนใครนะที่แบบว่าแนะนำ
บีมาติกาง
บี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 เป่า
พระแม่มาติกา
พ่อแม่มาติกาเราก็จะเป็น
พระแม่ปริยา
พ่อแม่ริยาทำเหรียญใช่ไหม
ใส่เส้นผมป่ะ ใส่อะไรปลุกเสก
ปลุกเสกเส้นผมก็ได้อยู่
ไม่เอาเดี๋ยวเขาเอาไปทำใส่ของเอาไปเล่นของ
อุ้ยไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ก็คือแบบอาจจะ
แค่รูปภาพก็พอได้ไหม
รูปภาพ
รูปปั้นรูป
อันนี้ทำจริงนะใครสนใจรีบ inbox CF ได้
จริงเหรอเอาจริงเหรอเนี่ย
เอาจริง เอาเพราะว่ามีบางคนมาเจอแค่มาเจอก็สอบติดแล้วหรือว่า
อ่ะฮะ
คนที่เขาอยู่ในวงการราชการเนี่ยเขาจะรู้จัก
อืม ใช่โอ้โห
อันนี้แค่แบบไม่ coaching นะ
นี่เนี่ยคือเราแบบว่าคนในจังหวัดเดียวกัน
เขาบอกแล้วพลังงานมัน
รู้จักเยอะมากแล้วนะ
จริง
เนี่ยเริ่มแบบเดินไปที่ไหนก็คือมาทักแล้วนะ
ๆ
ตอนนี้คือหลายคนก็จะเข้ามาทักสวัสดีค่ะจำหนูได้ไหมเดี๋ยวนะคะ <laughs> ทุกคน
พักก่อน
คือพักก่อนนะเพราะว่าอะไรเพราะว่าทุกคนรู้ไหมเนี่ยเวลาทุกคนมาคอมเมนต์อะรูปภาพคุณอะเล็กแค่นี้ เดียวเองอะเดี๋ยวนะเล็กนิดเดียวอะ
Kru Preeya จำไม่ได้
จำไม่ได้คือแบบโห เราอ่านคอมเมนต์บางทีจำแค่ชื่อในนี้ได้บางทีอะรูปมันเล็กเราจำหน้าไม่ได้นะคะ นั่นแหละแต่ว่าถ้าพูดถึงชื่อปุ๊บบอกว่าหนูไงคะที่ชื่อนี้ที่เข้ามาเม้นต์บ่อยๆอ๋ออันนี้คือจำได้เลยแล้วคนที่มาทักเราคือเขามาจะมาเม้นบ่อยแล้วคนนั้นแหละคือคนที่สอบติดแล้วได้บรรจุแล้วเป็นรองผู้อำนวยการ แล้วก็จะมีครูอีกใช่ไหมนั่นแหละก็คือมีหลายคน ที่แบบ นี่ขนาดแค่แบบแค่เห็นแค่ฟังนะ ถ้าได้เหรียญด้วยเนาะ
เหรียญพระแม่ทำโลด
<laughs> เห็นไหมแม่โอเคขอบคุณมากๆเลยนะคะไม่ได้เป็นคนเก่งไม่ได้คนเรียนดีไม่ได้เป็นคนสมองหรือความจำดีอะไรขนาดนั้นมันจะทำได้ไหมเฮ้ยเราเป็นคนเก่งหรือเปล่าเราถึงสอบได้ในรอบแรกเอาความจริงเลยคือไม่จำเป็นต้องเก่งนะคะไม่จำเป็นต้องเรียนเก่งเกรดเยอะเกรดสูงนะคะที่คุณจะต้องมีมาอันดับหนึ่งคือความมั่นใจนะคะเขาเรียกว่าการ manifest เนาะว่าเราแบบได้แน่นอนแบบชัวร์มั่นใจอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าอันนี้คือเป็นเทคนิคที่ตัวเองใช้เป็นประจำคือไม่ได้กลัวใครไม่ได้กลัวคู่แข่งอะไรทั้งนั้นแต่ถามว่าคู่แข่งเราเยอะไหมหลักพันนะคะหลักพันรับกี่คนคะ คือหลักพันเนี่ยเราสามารถสอบรอบเดียวแล้วได้เลขตัวเดียว แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับลำดับอีกแหละเนาะจริงๆแล้วเนี่ยคือการสอบแต่ละตำแหน่งแล้วก็แต่ละวิชาเอกเนี่ยไม่เหมือนกัน ดังนั้นเนี่ยเราจะไม่โฟกัสที่ลำดับที่เท่าไหร่นะคะเราจะโฟกัสที่ว่าเราสอบรอบเดียวแล้วเราได้เลยในงานที่เราอยากได้นั้น คุณอย่าไปโฟกัสว่ามันต้องแบบต้องเครียดต้องยากต้องเหนื่อยต้องลำบาก ให้ใช้วิธีการที่แบบว่าทำยังไงก็ได้ให้มันง่ายที่สุด ให้เราไปถึงเป้าหมายแบบง่ายๆแบบ flow ๆอ่ะที่แบบว่าไม่ต้องซีเรียสอะไรมากมาย แล้วได้ความสำเร็จด้วยอ่ะเอาแบบ เลิศๆไปเลย สอบรอบเดียวแล้วได้ไปเลย สิ่งแรกก็คือความมั่นใจ นะแล้วก็คิดว่าสิ่งที่เราทุ่มเทในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นเวลาหรือค่าใช้จ่ายอื่นๆนะจบที่รอบเดียว มั่นใจไปเลยว่าฉันต้องได้ในรอบนี้เท่านั้น มันจะไม่มีรอบสองรอบสามหรือรอบอื่นๆค่ะ เพราะฉันจะเอาแค่รอบนี้ รอบเดียวแล้วจบเลย นะเนี่ยเราต้องคิดแบบนี้ นี่คือสิ่งแรกเลยนะ ที่คนสอบติดรอบแรกเขาต้องคิดกันแบบนี้ค่ะ มั่นใจ แล้วหลังจากนั้นเราก็ มีการวางแผนที่ดีด้วยเนาะว่าเราจะต้องเตรียมอะไรบ้างนะคะ คิดอย่างเดียวไม่ได้ เพราะเราไม่ใช่ในเรื่องของการที่เราจะมาคิดเองเออเองได้ในเรื่องของการสอบถูกต้องไหมแน่นอนว่าความรู้มันก็ต้องเอาเข้าไปด้วย ไม่ว่าจะรูปแบบไหนที่มันถนัดมากที่สุดสำหรับเรา อาจจะเป็นการอ่านหรือการฟังก็ได้ แล้วแต่เอาที่เราถนัด แต่ก่อนที่เราจะเริ่มอะไรก็ตามนะคะเราต้องมีการวางแผนที่ดีก่อน ดูระยะเวลาแล้วมีการวางแผนที่ดี อันนี้ Kru Preeya เคยพูดในไลฟ์แล้วก็เคยลงในคลิปด้วยว่าเราจะมีการวิธีการวางแผนอะไรยังไง วิธีการโฟกัสเป้าหมายยังไง หรือว่าเริ่มอ่านอะไรยังไง ย้อนดูคลิปได้ บางทีอ่ะบางคนอ่ะมั่นใจแล้วว่าเอ้ยได้แน่นอนนู่นนี่นั่น แต่ว่าทำไมมันถึงไม่ได้สักที รู้ไหมว่าทำไมมันถึงไม่ได้สักที เพราะในใจจริงๆอ่ะเราแค่ในคำพูดอ่ะเราพูด แต่ในใจอ่ะเราไม่ได้คิดตาม ว่าเราได้แน่นอนได้ชัวร์คือเมื่อเราพูดออกมาว่าเราได้อะแล้วข้างในเรามันยังคิดอยู่ว่าเฮ้ยแล้วมันจะได้ยังไงวะฉันสอบมาตั้งหลายรอบเลยฉันยังไม่ได้เลย เนื้อหาเยอะจังเลย เราจะอ่านจบไหมแต่คือมันค้านในตัวเข้าใจไหมคือถ้าเราคิดว่ามันได้อะมันต้องสบายใจที่เราจะทำในสิ่งนั้นแล้วมั่นใจว่าได้อะอย่างเช่น Kru Preeya บอกตัวเองว่ามันต้องได้แน่นอน และทุกครั้งเวลาที่จะอ่านอย่างเงี้ยมันก็แบบว่า โอเค ฉันตั้งใจอ่านหนังสือแล้วก็คือความรู้ที่ฉันจะอ่านวันนี้มันจะเข้าไปอยู่ในสมองฉันแบบ อย่างดีอ่ะไม่มีตกหล่นอ่ะอย่างเงี้ยคือมันจะ ให้เราฟินแล้วก็มีความสุขกับการที่เราจะเอาความรู้นั้นอะเข้าไปในสมอง และเมื่อมันเริ่มเข้าไปบ้างอะอาจจะเรื่อยๆอะไม่ได้มากมายอะไรมาก เราก็ทยอยเอาเข้าไปแล้วเราก็ต้องรู้สึกว่าโอเค วันนี้รู้สึกดีมากเลยที่ได้รู้ในเรื่องเนื้อหานี้ ได้อ่านเนื้อหานี้แล้วเราเข้าใจมากยิ่งขึ้น มันทำให้เรามีความรู้มากขึ้น เราต้องสอบได้แน่ๆเลย เนี่ย ก็ต้องบอกกับตัวเองแบบเนี้ยทุกครั้งเลยนะ อันเนี้ยคือสิ่งที่เราเป็น แล้วมันจะรู้สึกภูมิใจ ภูมิใจนะ ภูมิใจในทุกครั้งที่ตัวเองอ่านเลย เราก็จะรู้สึกว่าภูมิใจจังเลยวันนี้เราได้อ่านหนังสือรู้สึกดี รู้สึกดีจังเลยวันนี้เราแบบเราได้ความรู้เรื่องนี้ทำให้ตัวเองได้พัฒนามากขึ้น และมันทำให้เราแบบอยากทำอีก อยากทำอีกเพื่อให้เราภูมิใจในตัวเองอีก เพื่อให้เราสะสมความรู้ได้มาก